สวัสดีค่ะอาจารย์โมเดล
สวยปะมิลาน
สวยค่ะ
สวยเวอร์วังมากๆเลย
นี่ค่ะ ใช่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มิลานนะคะ เมืองแห่งแฟชั่นของประเทศอิตาลีนะคะ
อืม
พอดีว่ามีคำถามจากลูกศิษย์บอกว่าอยากให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์เล่าอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องบ้านเลข 1ค่ะอาจารย์
โอเค ยกให้มิลานเป็นเลขหนึ่งไปดีกว่า เพราะว่านิสัยเลขหนึ่งอะเห็นไหมคะว่าตรงนี้เป็นลานกว้างมาก เป็นลานที่โล่ง แล้วก็ไม่เคยล้างผู้คนเลย แล้วตรงฝั่งนี้ค่ะ เนี่ยเราเรียกว่าห้องรับแขกของโลกนะคะ ซึ่งเขาสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูด มันเป็นสี่มุมนะคะ เหมือนทางสี่แยกพุ่งตรงเข้าไปทะลุหลัง แล้วฝั่งนู้นทะลุฝั่งนู้น บอกเลยว่ามันแปลกมากเลยนะ มันเป็นฮวงจุ้ยที่วิปริตมากๆ แต่อาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะ ว่าตรงวิหารแห่งนี้นะคะ อยู่ตรงด้านหน้า ซึ่งบอกเลยว่ามันโดดเด่นไฉไลมากๆ อาจารย์จะบอกแบบนี้ อาจารย์เคยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อาจารย์อยากเล่าให้ฟัง ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นนายตำรวจใหญ่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่พอวันหนึ่งเขาไม่ได้ภรรยาคนอีสาน พอใกล้เกษียณค่ะ ประมาณสัก3 หรือ 4 ปีนี่แหละ เลยตัดสินใจนำเงินก้อนหนึ่งให้ภรรยาไปปลูกบ้านที่ภาคอีสาน ปรากฏว่าช่วงที่ปลูกแรก ๆ ก็ด้วยความที่บ้าต้นไม้แหละค่ะ ก็จะซื้อต้นไม้ใหญ่ ๆ ไปปลูกจนล้อมรอบบ้านอาณาจักรใหญ่อยู่นะ เป็นบ้านสวยอยู่แต่มีต้นไม้ใหญ่เต็มบ้าน และบ้านที่เขาได้คือบ้าน
เลข 1
เป็นบ้านเลขหนึ่ง แต่พอหลังจาก 4 ถึง 5 ปีหลังจากที่เขาเกษียณแล้ว ก่อนหน้านั้นเขาจะไปเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็นานๆไปทีหนึ่งไม่ได้ไปประจำแต่คนที่อยู่ประจำคือคุณแม่กับลูกสาว2คน เป็น3คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกสาวชอบมีปัญหากับแม่ ก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดตลอดจนตอนหลังมาลูกสาว2คนก็ย้ายถิ่นฐานมาทำงานกรุงเทพและเหลือคุณแม่ไว้บ้านเพียงคนเดียว แต่พฤติกรรมกลับรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น เมื่อไหร่ที่สามีกลับเข้าบ้าน ก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอด แต่ยังไม่เด่นชัดเท่าวันที่ท่านเกษียณพอท่านเกษียณหลังจากเคลียร์งานจบทุกอย่าง ท่านก็ย้ายอพยพตัวเองกลับไปที่บ้านที่ท่านตั้งใจว่าจะอยู่ต่อปลายทางชีวิต ท่านอยู่บ้านหลังนี้ได้เพียงปีครึ่ง ก็มีเหตุต้องเจ็บป่วยอุบัติเหตุบาดเจ็บในหลายสิ่งอย่าง ท่านก็เลยมีความสงสัยส่วนภรรยาก็บอกการเงินการงานและที่สำคัญโดนโกงด้วย เงินที่ได้เกษียณมากลายเป็นว่าโดนโกงเป็นล้านเลยเกิดความเครียด วันที่เจออาจารย์ไปอาจารย์ตกใจค่ะ เพราะว่าบ้านเลขหนึ่งสิ่งที่ชอบที่สุดคืออย่างนี้ แสงแดด แสงสว่าง เสียง อันนี้คือบ้านเลขหนึ่งโคตรชอบเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณทำบ้านเลขหนึ่งอึมครึม มืดรกสกปรกแล้วไม่เคยมีผู้คนเข้าไปบอกเลยว่าคุณจะแย่บ้านหลังนี้เกิดเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะหลังจากที่4 ปีนำต้นไม้ใหญ่มาปลูกบ้านทำการปกคลุมบ้านทั้งหมดต้นไม้ปกคลุมบ้านทั้งหมดจนแทบจะไม่มีแสงส่องเข้าไปในบ้านเลยแล้วด้วยความเครียดในหลายๆเรื่องทำให้เจ้าของบ้านปิดประตูหน้าต่างไม่ยอมเปิดให้แสงแดดสาดส่องเข้าไปแล้วก็ปิดกั้นไม่มีการปาร์ตี้ไม่มีการเมาท์มอยไม่มีเสียงตกกลางคืนก็ปิดไฟมืดสนิทเพราะด้วยความที่แบบการเงินมันก็ช็อตนู่นนั่นนี่ก็เลยประหยัดในหลายสิ่งอย่างนี่แหละค่ะคือเรื่องที่อาจารย์อยากเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณไม่ตอบโจทย์บ้านบ้านเลข 1เป็นบ้านขี้อวดแบบที่เราเห็นตรงนี้ชอบแสงชอบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าคุณไม่มีให้เขาอาจารย์ก็บอกเลยนะคะว่าการเป็นอยู่ในบ้านเลข 1จะอยู่ยากมากแล้วก็จะประสบความสำเร็จยากจริงๆแต่พอหลังจากที่อาจารย์แนะนำท่านไปท่านบอกว่าผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ววันนี้บ้านก็ไม่มีความสุขลูกก็ไม่มานำซ้ำโดนโกงเงินบำนาญไปอีกท่านก็เลยแบบงั้นผมไม่สนแล้วผมจะลิฟต้นไม้ทั้งหมดผมจะลองดูซิว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันจะช่วยได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ confirm ว่ามันจะช่วยได้แต่เราจะแนะนำให้คุณทำให้มันมากที่สุดสุดท้ายท่านก็ลิฟต้นไม้ทั้งหมดค่ะให้แสงส่องเข้าบ้านและทำการปรับฮวงจุ้ยบ้านทั้งหมดณปัจจุบันท่านมีความสุขมากๆเลยโทรมาตลอดเวลาที่อาจารย์ไปภาคอีสานนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจารย์อยากเล่าให้คุณฟังนะคะว่าบ้านเลข 1เป็นบ้านขี้อวดจริงๆค่ะแต่ถ้าคุณไม่ให้เขาอวดนะคุณอยู่ยากแน่ๆในบ้านหลังนี้อยู่กับอาจารย์โมเดลที่เมืองมิลานอิตาลีนะคะ